สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับแมทชิงบัดดี้ไฟท์ โอเวอร์ไดรฟ์ลากเลย สวัสดีครับ
เดี๋ยวครับ
ผมกำลังซื้อเลยเติมพลังก่อน โอ้โห
ร้อนเลย
หมดพลัง อ้าวเตะเตะวันนี้ เอาอะไรมาครับ
เลเจนด์ดาบครับ
เอ้ย เจนดาบมาเซงกระบี่มาวันนี้ พับกบพบกับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ริฟเฟอร์เอาอะไรมานะครับ
เจมส์ครับ
ฮะ
เจมส์ครับผมยอดนักรบ
เจมส์ อ๋อเจมส์ย่างลบ นี่โอ้ย งานนี้เดือด อ่ะเทาต่อย กันเลยดีกว่า
เบิร์นนะ
ครับพี่ ครับพี่เต
บอกก่อนเลยว่าเบิ้ลหน้าเบิ้ลโอ
โอ้โหย้
ย
yes
โอ้โห
หนทางชนะยังมีอยู่นะ
ก็แค่66
<laughs> โอเครู้เรื่องโอ้ย
เอาเถอะรู้เรื่อง
โอ้ยไม่ดีนี่ผมต้องเริ่ม
เอา
ผมคนแพ้
ออกอาการ
โอ้ย
เอ้ยเต้
โอ้ย
เอา
ไอ้นี่นี่
ออกอาการ
เอ๊ะผมเลือกเริ่มหลังได้ไหมครับ
มาฟัง มาฝั่งนี้เลย
เลือกเริ่มหลังได้ไหมครับคุณลีฟ
มันถูกกำหนดไปแล้ว
ถูกกำหนดไว้แล้วไอ้ลูกเต๋านายน่ะ
โอ้ย มา เริ่มก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนแข่งบอกก่อนนิดนึงครับว่าเทคของเจ้าเลวันทีนนะครับ อันนี้จากชุด SP03-1 ครับ มันจะมีตรงไหนที่ผิดนะเตค่าคอร์สใช่ป่ะ
ไม่พี่ IOQ
OQ ใช่ไหม
คอร์สของ OQ มันต้องจ่าย1เกตกับที่มือ1ใบ
ต้องมาดูตรงตัวที่มันรีมาใน N ND BT 01-2 แต่ว่า NBT 01-2 เนี่ยเขาทำบั๊กคือเขาจะไม่มี
ลืมสีแดง
penetrate กับ double เพราะนั้นต้องดูสองใบควบคู่กันนะฮะ
โอเคผมเริ่มก่อนใช่ไหม
โอเค
ไปจ่อ
แต่ขอให้ถูกนะครับ
ช็อต ชัว อ่า
อะไรต กใจ
เป็นเกตหนึ่งไรสวมใส่
ได้
เรวันทีนาบิส แล้วก็ มากดแกนดาฟดู3ใบ
กันน้ำ
เขียนดาว
เอาวีรชน1ใบขึ้นมือ1ใบลงหลุม1ใบไปเกส วีรชนนี่อะไรก็ได้หรือเปล่า นำการ์ด1ใบที่ดูนะเข้าสู่เกตนำวีรชนไม่เกิน1ใบโอเคอันนี้ติดวีรชนนะขึ้นมืออันนี้ไปเกตอันนี้ลงหลุม
อืม
วีรชนอยู่วีรบุรุษใช่ไหม
อันไหนผมเรียกวีรชนไปแล้ว ตำนานวีรชน ไป กดยิงการ์ด
โอเค
ทิ้งตัวสอง
มีการกินแอปเปิ้ล
ไป ใช้หนึ่งเลือดทิ้งวีรชนในมือ1ใบจด2ใบ
วีรชนของเตคือวีรบุรุษนั่นนะ
ผมติดคำว่าวีรชนแล้วพี่
ติดปากเท ขออธิบายหน่อยเถอะ
แปะ แล้วก็ ทิ้งมือ1ใบ เสิร์ชวีรบุรุษอ่ะผมเรียกถูกให้ละวีรบุรุษ1ใบจากกองขึ้นมือ
ดาบมันลับ
เช็คลงแป๊บ ก็เป็นแบบนี้
มันเลือกยากจริงๆ
เอาอะไรคุ้มดีว่า
ต้องหา ทางที่ดีที่สุด และเขาก็
นี่แล้วกัน เอาติดชื่อดาบราชันอันนี้ดาบราชันแห่งมาร ตะกาเรวันชินอบิส
ในวันทินอวิท
ก็ติดเรวันชินอบิสเพิ่มอีกใบหนึ่งเป็นเกตหนึ่งใบ
ตอนนี้ กำลังตีดาบอยู่
ใช้ความสามารถเวสเซตใช้ความสามารถบึ้มหนึ่งใบจั่วหนึ่งใบ บึ้มมาเทียมจั่วหนึ่ง จะตีละสกิลอบิสสองเล่ม search item จากกองไม่เกินหนึ่งใบมาใส่มีสองเล่มก็เลย search ได้สองใบไม่ต้องใส่ของคอร์สด้วย
โหย
หนึ่งเล่มมาเป็น บัดดี้อีควิป และอีกเล่มหนึ่งส่วนอีกเล่มหนึ่งก็ ไหนดาบเพลิง ปุปะปุปะ
ไอ้ดาบไอ้น้ำ
วงสิกา
ตัวลงเป็นไฟใช่ไหม
เรียกดาบเพลิงปุกะปุกะละ
เหมือนไอ้น้ำพุ่งออกมา
เกาะ ต่อด้วยจะขึ้นเทคโอเวอร์คิว มันบอกว่าในวันคืนเรานะมันตอนไหนก็ได้
โอเคครับพี่
โอเวอร์คิวทิ้งมือหนึ่งเกม ทิ้งมือหนึ่งทิ้งเป็นเล่มนี้โม่เจ็ดใบ
จะดูเช็คไหม
งำงำงำ นำเสร็จใบวัสดุจากกองการ์ดเราลงดอกแล้วก็สวมใส่ไอเทมวีรบุรุษที่อยู่ในหลุมทั้งหมด
เอาเพลงมาดู
เดี๋ยวอันนี้ผมทิ้งนะเดี๋ยวจะขึ้นเทคด้วยแต่ว่าเดี๋ยวต้องลงมาก่อน ไป อุ้ยเกลือ ยับเลย จากได้จากพี่โมไปหนึ่งใบแล้วก็จากหลุม
โอ้ยโอ้ย
โอ้
อืม
เดี๋ยวนี้ให้สวยๆก่อน ก่อนเรียงขึ้นเทคคนนี้เมื่อกี้ที่เป็นคอร์สของโอเวอร์เทิร์น เรียกเลือดหนึ่งชาร์จหนึ่งจวดหนึ่งใช่มีอันนี้เรียกเลือดแน่ๆแล้วแต่อะไร นำไปเข้าสู่ช่องเกตได้รับรายชื่อหนึ่งหน่วยและจุดการ์ดหนึ่งใบโอเค ชุบ ถึงใบ โอเค มาเดี๋ยวเรียงให้ว่ามีอะไรบ้าง มากินไอ้น้ำบิส ตีเพิ่มคี หนึ่ง โอเคนี้
โห
อืม
นี่มันแผงลอย
เถินแรก
มันแผงลอยไข่ดาว
ถ้าเป็นแบบนี้
นี่แค่เถินแรก
อันนี้สองขี้ตี เมื่อตีถ้าเรา บนสนามเรามีวีรบุรุษใบอื่นสองใบหรือมากกว่าได้ชาร์จหนึ่งเกต ชาร์จหนึ่งเกต จึ๊บ
ตีฮิตมีอะไรไหม
ไม่มีอะไรสองขี้
อ้าว
ผ่านเลย
ตีแล้วเธอแรก
เดี๋ยวผมจัวหนึ่ง
ไม่งั้นจึ๊ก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 
เข้า final แล้วบอกเอ้ยเข้า
ชาร์จกระจัว
attack phase บอกด้วย
นี่ ผมประกาศไกลๆว่าอยากทำอะไรก็ทำถ้าตีแล้วบอก
ถามจริง
ทำจริง
อ่ะแบทเทิล
เริ่ม
เฮ้ย
ขอนับก่อนตัวส่วน3
กลับมาขึ้นแล้ว
4 5 5ใบ
แม้จะโชว์ความรวย
ขึ้นเทคมานี้
อ่าฮะ
ลงหลุมชน
ไม่พูดอย่างเงี้ยแล้วผ่านเลย
ฮะ
อ้าว
<laughs> พูดอย่างนี้เลยผ่านเลย
เอาแล้ว
เอา
ทำอะไรไม่ได้
เอา เอา
นั่นแหละเอาเหมือนกันแหละ
เอาละครับ เอาละครับประกาศแล้วเครื่องประหาร สภาพโอ้ย
ทำอะไรไม่ได้
โอ้ เอาเล่น slow play เดี๋ยวมันดูน่าเกลียดเอาถ้างั้นติดเถอะขอติดนะ
พูด
อะไร
เทคเช็ดไปนี่ อะไร แต่ตีละ skill 2ใบนี้
อืม
เอาจากหลุมมาแปะด้วยใจคอคอส
อืม โอ้โห
แล้วก็ skill นี้ก่อนทิ้งมือหนึ่งไหมขอไม่ทิ้ง
อ่ะ โอเค
แล้วก็อบิสเสือ2ใบจากกองมาไป
ครับพี่
เครื่องประหารแล้ว
เครื่องประหารหัวสุนัข
น้ำตาเจ้าซิไหล อะไรวะเนี่ย โอ้โห
สองคิถ้าตีคนเดียวห้ามเคาน์เตอร์ ลุกขึ้นมา double อ่ะสองคิถ้าตีคนเดียวห้ามเคาน์เตอร์ สองคิถ้าตีคนเดียวห้ามเคาน์เตอร์ สองคิถ้าตีคนเดียวห้ามเคาน์เตอร์
ไรกัน เครื่องประหาร
มือยังไงวะลิฟ
ไหนดูมือหน่อยดิ
หัว
เข้าใจปะ
อะไรเนี่ย
โซแซดโอมันก็
อย่างน้อยลงตรงนี้มาฟอร์มหน่อยก็ได้
ลองไม่ได้เลย
ฮะ
ลงไม่ได้
ก็เนี่ยยอดนักรบอ่ะทำไมลงไม่ได้วะ
เอา
เมื่อเข้าสู่สนามนี้
เอาละ
เมื่อเข้าหรือทานฟอร์ม
ช่างแม่ง ช่างแม่งเถอะช่างแม่งเถอะ
แตกครับแตกพ่ายไป
นะ ถ้าจวดชาร์จ2ใช่ไหมแล้วก็จวด2
จุดสองปุ๊บ
โอเล่นไม่ได้
ก็ไม่ได้อยู่ดีอ่ะ
ก็เต้เต้ชนะไปเย
เย้้ไป
แต่การ์ดอย่างเนี้ย
เสียงกระบี่ครับเสียงกระบี่
แตกแล้วหัวแตก
ดูสภาพ
โอ้ my god
โอ้ย จัดการเครื่องอาหารนะครับอ้าว
ครับ
จบแล้วนะครับเอาสำหรับใครที่อยากซื้อของนะครับมาที่หน้าร้านหรือซื้อช่องทางออนไลน์ก็ได้นะครับผมอะไรเรามีโค้ดลดด้วยนะช่องทางออนไลน์ครับโดยเฉพาะที่Shopee เราจะไลฟ์วันจันทร์ถึงเสาร์เที่ยงวันยันตี 2เลยนะครับฝากด้วยครับ เต้เต้บ๊ายบายหน่อย
ไหวครับ
เจอกันแมตช์หน้า